ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องโนปากนะคะก็ คลิปนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆไปเดินชมนะคะภาพบรรยากาศ หน้าวัดชัยนะคะแล้วก็จะเดินผ่านตลาดแก้วฮอเนาะเพื่อที่จะไปนั่งรถสองแถวนะคะไปชมบรรยากาศสงกรานต์นะคะซอยบัวขาววันนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงแล้วก็สงกรานต์ที่พัทยานะคะก็ไม่สามารถจัดงานรื่นเริงนะคะหรือว่าสาดน้ำได้เนาะ ก็เป็น สงกรานต์ที่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ แต่แอนก็จะเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะว่า หลังจากที่ไม่ได้จัดงานแล้ว มันก็จะมีภาพที่ไม่ได้คึกครื้นคึกคักนะคะ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อวันนี้นะคะที่จังหวัดชลบุรีก็ รวมแล้วนะคะ97ถ้าแอนจำไม่ผิดเนาะ97 คนนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะวันที่ 15 เมษายนนะ พุทธศักราช 2564 นะคะ นี่ทางวัดนะคะก็เริ่ม จัดเตรียมนะคะบริเวณ ไว้ จัดงานวันไหลพัทยานะคะตรงบริเวณว่างๆตรงนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมาก็สามารถมาสรงน้ำพระได้นะคะปีนี้จะไม่มีขบวนรถแห่หรือว่าอะไรนะคะ นี่ จะจัดอยู่ที่บริเวณหน้าวัดชัยนะคะ ก็สามารถมา สืบสานวัฒนธรรมนะคะอันเก่าแก่ของเมืองพัทยาได้นะคะก็คือวันไหลพัทยาเนาะปกตินะคะวันไหลพัทยาก็จะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว สายตื๊ดหรือว่าสายสนุกสนานอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจะมีคนแห่แหนมาเล่นน้ำนะคะ ช่วงวันไหลพัทยาเยอะมากเนาะในแต่ละปี
แก้ง่วงนอนได้นะ เปรี้ยวเปรี้ยวไม่เอาอะแล้วเปรี้ยวเกินใหญ่แกง่วงนอน
ค่ะเดี๋ยวแอนก็จะพาเดินไปดูภาพบรรยากาศหน้าวัดชัยนะคะจากที่ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะมากนะคะเมื่อกี้แอนก็เพิ่งแวะซื้อมะม่วงนะ เป็นมะม่วงปอกนะคะ กับคุณป้านี่นะ กับคุณป้าร้านขาย ผลไม้ปอกนะคะ มะม่วงจิ้มพริกเกลือเนาะเอาไปไว้ทาน แก้ร้อน แก้แบบว่าเผื่อบางทีวิงเวียนนะคะอากาศร้อนๆ ก็หลายคนนะคะก็ช่วงนี้แอนคิดว่าน่าจะเริ่มทยอยกลับ จากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพแล้วนะคะก็ ขับรถก็ระวังด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุเรียนก็เริ่มออกเยอะแล้วนะคะช่วงนี้ นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะภายในตลาด ก็ค่อนข้างเงียบมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้คึกคักเนาะ ปกติในแต่ละปีก็จะคึกคักกว่านี้นะคะเพราะว่าคนจะออกมาจับจ่ายซื้อของเพื่อไป ทำกินกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีงาน สังสรรค์งานปาร์ตี้นะคะพอ ตกมาปีนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะมี งานสังสรรค์หรือว่าปาร์ตี้ได้เนาะ คนก็ไม่ค่อยนิยมซื้อของกันเท่าไหร่นะคะ อีกอย่างก็ เนื่องด้วยจากเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามไปตรงโน้นนะคะตรง ตลาดแกวฮอเนาะ ตลาดแกนฮอรู้สึกว่าวันนี้พูดผิดๆถูกๆไงไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะพาเดินไปดูบรรยากาศที่ตลาด แอนคิดว่าน่าจะขายนะเมื่อวานแอนผ่านก็ขายอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวก็ถ่ายที่ตลาดเสร็จนะเราก็ จะขึ้นรถสองแถวนะคะก็ จะไม่ได้บรรยายนะคะช่วง บนรถสองแถวเพราะคิดว่า เสียงน่าจะค่อนข้างที่จะดังเนาะ ก็จะปล่อยให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศ ไป เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแอนก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ซอยบัวขาวนะคะให้เพื่อนๆดูนานแล้วเนาะ แอนคิดว่านะตั้งแต่โน้น ที่แอนได้เดินตอนกลางคืนแล้วก็ นั่งรถสองแถวถ่ายคลิปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยตันนะคะ นี่ เดี๋ยวแอนจะพาเดินเลาะเข้าตรงนี้นะ อันนี้เป็น ถนนที่ จะไปตลาดแกนฮอนะคะแล้วก็ตลาดซอยบัวขาวเนาะตลาดแกนฮอกับซอยบัวขาวนะคะตลาดใหญ่เขาจะมีวัน อังคารนะคะแล้วก็วันศุกร์เนาะ มีตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะ 7-8 โมงเช้าก็ คนเริ่มออกมาขายของกันแล้วนะคะ วันนี้ตลาดก็จะโล่งๆนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยมีผู้ขายมาขายเนาะเขาจะมาขายกันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีนิดหน่อยนะคะช่วงหน้า วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ แดดอุ่นๆนิดนึง ก็ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงนะคะหลังจากได้ทานยาเนาะแล้วก็มีการ ทั้งทานทั้งทานะคะเพราะว่า มันไม่ไหว เวลามันอักเสบ นอนกลางคืนนี่บางทีแบบว่า ขยับตัวนิดนึงนี่ปวดร้าวมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้เนาะ ให้หายเร็วๆนะคะต้องขอบคุณมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะทำให้แอนแบบว่า อยากจะตื่นนะขึ้นมา เดินถ่ายคลิปนะคะอัปเดตสถานการณ์เมืองพัทยาให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกๆวันเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยว แอนก็จะพาไปขึ้นสองแถวตรงนี้นะ นี่นะคะสองแถวตรงนี้ก็จะวิ่งทั่วเส้น ถนนซอยบัวขาวนะคะวันนี้ก็จะมีตลาดแค่เล็กๆนะ ไม่ได้มีตลาดใหญ่นะคะฝั่งนี้ก็จะมี เสื้อผ้าขายนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไป ซอยบัวขาวกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะให้มีคนมาเยอะกว่านี้นิดนึงนะคะรถเขาก็จะได้ออก ค่ะเพื่อนๆคะแอนก็เพิ่งลงจากรถเมื่อกี้นะคะก็ไม่ได้ถ่ายบนรถ เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็รู้สึกว่า จะเป็นการรบกวนคนอื่นเนาะก็จะมีการ ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้เนาะ ก็เลยมาเดินช่วงนี้ดีกว่านะคะ ก็เป็นช่วงที่เดินทะลุนะคะระหว่าง พัทยาสาย2นะคะไป ซอยบัวขาวเนาะช่วงนี้นะคะก็จะมี ร้านบาร์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะคะประมาณ20ล้านได้เนาะ 20-30 ล้านนะคะตอนนี้ก็ปิดนะคะ ไม่ได้เปิดนะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศก็ เหมือนที่เห็นนะคะ มีการปิดตัวลงแล้วก็ให้ความร่วมมือนะคะกับ ทางภาครัฐ กันอย่างเคร่งครัดเนาะ ปกติที่นี่นะคะจะเปิดทั้งวันนะคะ มีทั้งกะเช้าแล้วก็กะเย็นนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ปิดหมด ก็หวังว่าสถานการณ์นะคะทุกอย่างจะดีขึ้นมานะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้กลับมาเปิดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการก็จะได้มีรายได้เนาะ แล้วก็ลูกจ้างลูกน้องนะคะก็จะได้มีรายได้เช่นกัน นี่นะคะ พอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ทะลุพัทยาสาย2นะคะจะอยู่ช่วง เซ็นทรัลพัทยานะคะซอย8ซอย9ซอย7นะ ตรงหัวมุมนะคะก็จะมี ร้านอาหารนะคะ แอนไม่เคยมาทานนะร้านนี้ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่นะคะ เดี๋ยวแอนก็จะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะวันนี้ลืมใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่กดเข้ามารับชมเนาะก็ มาอัปเดตนะคะ พูดคุยทักทายกันวันนี้ วันที่ 15 นะคะ เมษายน 2564 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะที่ถ้าเกิดออกนอกบ้านเที่ยวก็เที่ยวอย่างมีสตินะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ